ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทรงพล เล็กนะครับผมทรงพลเล็กอกใหญ่นะครับอกใหญ่ สวยงามเป็นพระแท้นะครับพระอยู่ใน กุนะครับพระอยู่ในกุเป็นผมมีหม้อไหใส่ไว้นะครับ มีไหใส่ไว้นะครับ สวยงามนะเป็นพระแท้นะเนื้อนะครับเนื้อแดงสีมันปูเลยครับมันปูออกมันปูแก่น้ำว่านนะครับแก่น้ำว่าน ออกมันปูองค์นี้ยิ่งคล้องยิ่งเยิ้มมันปูเลยนะครับ นี่ครับไหที่เก็บไว้มันแตกครับแตก ครับลูกนี้นะครับมันแตกนะครับ ไหโบราณนะครับไหโบราณ นี่ครับนี่อีกลูกนะครับ ชมกันต่อเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง พิมพ์นี้ที่ผมนำมาลงมีพิมพ์เดียวนะครับ ก็แยกพิมพ์ได้ถึงสามสิบกว่าพิมพ์ขึ้นไปนะครับพิมพ์หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับขุนแผนนะมีถึงสามสิบพิมพ์ ดูครับก็ เนื้อขุนแผนได้ เขาเรียกทรงพลเล็กนะครับอกใหญ่ นี่นี่อีกแบบนะครับมีกุมารทองนอนอยู่ใต้ฐานนะครับแบบนี้ก็มีนะครับ แบบนี้ก็มีสีดำๆนี่นะครับผมรักไว้นะครับปิด นี่แบบนี้ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังเห็ดที่รอยบุ๋มๆนะรอยนิ้วมือนะนิ้วโป้งนะเขากดไว้จะเป็นรอยนิ้วมือแทบทุกองค์นะครับเพราะพิมพ์นี้พิมพ์ของผมที่มีอยู่นะครับ จะมีด้านหลังจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด ส่วนมากครับเนี่ยพิมพ์เนี้ยอกใหญ่สวยงามงดงามจริงๆนะครับเนี่ยดูรอยนิ้วมือนะครับกดด้านหลังไว้ทุกแทบทุกองค์ครับรอย ยุบเล็กยุบยุบมากยุบน้อยแล้วแต่บางองค์ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวดูครับ ทุกองค์ครับด้านหลังครับรอยนิ้วโป้งกดไว้ ครับทุกองค์ครับ เนี่ยผมนำมาถ่ายรวมกันนะครับนี่ชุดนี้สวยงามมากนี่ที่อยู่ในถุงนี่ผมออกมานะครับผมมาถ่ายไว้ นี่ครับส่วนมากจะเป็นเนื้อแบบนี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าเนื้อ ออกมันปูนะครับ ยิ่งคล้องยิ่งมันนะครับพระชุดนี้เนื้อละเอียดสีแดงเนี่ยครับดูด้านหลัง เนื้อละเอียดมากครับเนื้อขุนแผนชุดนี้ ถ้าออกมันปู เรียกขุนแผนเนื้อมันปูนะท่านผู้ชมว่าเขาแยกพิมพ์ออกมาได้สามสิบกว่าพิมพ์ขึ้นไปผมไม่เข้าใจว่าเรียกพิมพ์อะไรบ้างนะครับแต่ผมรู้ว่าเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางก็เท่านั้นเองเพราะผมมีหม้อ มีโอ่งไหเอ้ยใส่อยู่นะครับผมเอาออกมาจากในโอ่งนะครับ โอ่งของขุนแผนแต่ผมแปะไว้เอาวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ